สวัสดีครับ ผมสุเทียนดีแย้มนะครับเจ้าของ iMART อรัญประเทศสอง IM หนึ่งสองแปดครับ ก็ด้วยเนื่องจากที่ผมนะทำธุรกิจเครือข่าย เจ เอ็น ซี เนี่ยมานานแล้ว แล้วก็มีทีมงานซึ่งทำงานอยู่ในพื้นที่ที่ทุรกันดารห่างไกลนั้นผมก็เลยมีปัญหาเรื่องการ ติดต่อคนนะเรื่องของการชวนคนนั้นผมก็เลยทำการเปิด iMART นะครับเพื่อที่จะให้ผู้คนในพื้นที่เนี่ยได้รู้จัก เจ เอ็น ซี มากขึ้น แล้วก็ทีมงานก็ได้ทำงานง่ายขึ้นครับ วิธีการส่งเสริมธุรกิจการขายของผมเนี่ยผมก็จะเน้นในเรื่องของหนึ่งนะครับก็คืออาจจะจัดโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งนะครับหรือซื้อสามร้อยได้คูปองหนึ่งใบนะแล้วก็มาจับรางวัลกัน แต่ในวันที่จับรางวัลก็จะมีการประชุมนะเรียกว่ากลุ่มย่อยๆเล็กๆนะครับแล้วก็ให้ความรู้เรื่องของ เจ ซี iMART นะครับว่าเขาจะได้ผลประโยชน์อย่างไรจากการซื้อกินซื้อใช้นะครับ กิจกรรม Franchise Day เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะรวมนะ ผลที่เปิดแฟรนไชส์เนี่ยมาได้รับความรู้นะความรู้ใหม่ๆ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนนะความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันมันสามารถที่จะทำให้กลุ่มที่ทำแฟรนไชส์ทั้งหลายเนี่ยได้พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ครับสำหรับธุรกิจแฟรนไชส์ iMART เนี่ยนะครับเป็นถ้าท่านใดสนใจเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นธุรกิจที่ดีมากๆครับนอกจากว่าเราได้กำไรขายปลีกแล้ว เรายังได้เงินส่งเสริมจากทางบริษัท JoinAndCoin ด้วย และที่สำคัญนะครับง่ายต่อการทำงาน ง่ายต่อการบริหารงานนะครับเพราะว่าเรามีทีมงานเข้ามาหาเรา เราไม่จำเป็นต้องออกไปหาทีมงาน และก็ทีมงานเรามีสถานที่การทำงานที่อยู่ใกล้ๆครับตอนนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับสำหรับ เจ ซี iMART ซึ่งดีมากๆนะครับสำหรับสมาชิก เจ เอ็น ซี ทุกท่านและผู้ที่สนใจ อยากเข้าร่วมนะครับ